ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยหนึ่งจดหมายจากทางบ้านมีค่าดั่งทองคำ มู่ซือวิเปิดจดหมายฉบับนั้นออกกวาดสายตาอ่านสิบบรรทัดรวดเดียวแล้วหัวเราะออกมา นี่เป็นจดหมายที่คุณหนูเจิ้งเขียนมากระมังเจ้าคะ จื่อเยเวียนที่อยู่ข้างๆเอ่ยถาม มู่ซือวิอ่านอย่างละเอียดอีกครั้งวางจดหมายนั้นลงเอ่ยตอบออกมาว่าเป็นนางที่เขียนมา ทว่าเรื่องกิจการนั้นเรียบร้อยดี นางเอ่ยถึงเรื่องท่านแม่และน้องเฉินเสียมากกว่า ฮูหยินผู้เฒ่าจะต้องคิดถึงท่านมากเป็นแน่ ทว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณชายเฉินหรือเจ้าคะ เด็กวัยนี้กำลังอยู่ในช่วงอยากรู้อยากเห็นคำพูดคำจาล้วนมีนิสัยของเด็ก อย่างไรเสียก็น่าสนใจมากทีเดียว มู่ซือวิเอ่ย ลู่จือชิงเดินเตาะแตะเข้ามากอดขานางเอาไว้เอ่ยเสียงเบาว่าท่านแม่อุ้มอุ้ม มู่ซือวิอุ้มนางขึ้นมาลูบผมนุ่มๆของเด็กน้อยจากนั้นจึงเอ่ยว่าตอนนี้ไม่มีเรื่องใดแล้ว พวกเราไปรับพี่สาวเจ้าดีหรือไม่ ดวงตาของลู่จือชิงเบิกกว้างใบหน้าเล็กๆน่ารักของนางเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นรับพี่หญิง รับพี่หญิง จือซูเจ้าไปนำปิงเฟินหนึ่งจากอุโมงค์เก็บน้ำแข็งมาอากาศร้อนเช่นนี้ พวกเราให้เสี่ยวอวินเอ๋อทานคลายร้อนเสียหน่อยดีกว่า บ่าวจะไปจัดการเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ รถม้าหยุดลงที่ประตูหอซือเป่า เมื่อเสี่ยวอวินเอ๋อออกมาก็เห็นจือซูกำลังโบกมือให้นางพอดี หยางเจิงเห็นเช่นนี้ก็เอ่ยขึ้นมาด้วยความอิจฉาท่านแม่เจ้ามารับเจ้าอีกแล้วดีเสียจริง พรุ่งนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนอยากมาเที่ยวเล่นที่บ้านข้าหรือไม่ลู่จืออวินเอ่ยถาม ไม่ละหยางเจิงถอนหายใจออกมาข้ายังต้องดูแลน้องชายและน้องสาว เช่นนั้น มะรืนนี้พบกันลู่จืออวินโบกมือลาหยางเจิง สหายเจ้าอาศัยอยู่ที่ใดหรือพวกเราไปส่งนางเถอะมู่ซือวี่เอ่ยถาม ลู่จืออวินนึกถึงนิสัยใจคอของหยางเจิงแล้วจึงเอ่ยว่าไม่ต้องเจ้าข้าประเดี๋ยวนางจะอึดอัดใจเอาได้ แม่ทำปิงเฟินมาให้สหายเจ้าชอบกินหรือไม่หากนางชอบเช่นนั้นก็ให้เอากลับไปด้วย นางชอบกินเจ้ากะ จือซูรีบถือตะกร้าที่ใส่ปิงเฟินและตามหยางเจิงที่เดินไปได้ไม่ไกล หยางเจิงได้ยินคนเรียกจึงหยุดฝีเท้าและหมุนตัวกลับมา เมื่อเห็นว่าเป็นสาวใช้บ้านลู่จืออวินก็หยุดยืนรออย่างกระวนกระวายมีอะไรหรือ นี่เป็นปิงเฟินที่ฮูหยินของพวกข้าทำด้วยตนเอง ตอนนี้อากาศร้อน ทานเข้าไปช่วยคลายร้อนได้ทว่าเด็กเล็กทานได้เพียงครึ่งถ้วยเท่านั้นหากทานมากไปจะท้องร่วงได้ง่าย ให้ข้าทั้งหมดนี้เลยหรือหยางเจิงรู้สึกไม่สบายใจใจดีถึงเพียงนี้ คุณหนูบอกว่าท่านยังมีน้องชายและน้องสาวเด็กเล็กชอบทานของหวานเป็นที่สุด ท่านนำกลับไปแบ่งให้ทุกคนเถอะนี่ไม่ถือว่ามากเกินไป พวกเรายังมีอีกมิต้องเกรงใจ เช่นนั้นต้องขอบคุณฮูหยินแล้วหยางเจิงเอ่ยด้วยใบหน้าแดงเรื่อ จือซู่จึงกล่าวตอบมิต้องเกรงใจและกำชับให้นางนำตะกร้าและถ้วยเล็กๆที่อยู่ข้างในมาคืนลู่จืออวินเมื่อกลับมาทำงานอีกครั้งวันมะรืน พรุ่งนี้วันหยุดหรือมู่ซือวิเอ่ยถามลู่จืออวิน ใช่แล้วลู่จืออวินเอ่ยพรุ่งนี้ข้าอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับน้องหญิงได้ พรุ่งนี้มีงานเลี้ยงพอดี เจ้าไปกับแม่เถิดมู่ซือวิเอ่ยตอนนี้ท่านพ่อของเจ้าเป็นผู้ตัดสินคดีศาลต้าหลี่แล้ว ข้าได้รับคำเชิญจากฮูหยินผู้บัญชาการศาลต้าหลี่ให้ไปฟังงิ้วด้วยกันพรุ่งนี้ เช่นนั้นข้าจะไปกับท่านแม่ ได้มู่ซือวิกล่าวต่อท่านพ่อของเจ้าเพิ่งรับตำแหน่งยังไม่คุ้นเคยกับพวกเขานักเท่าที่ข้ารู้ ผู้ที่เขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากที่สุดคือใต้เท้าเจเป็นผู้ตัดสินคดีเช่นเดียวกับเขาใต้เท้าเจมีบุตรสาวคนหนึ่งรุ่นราวคราวเดียวกับเจ้าส่วนเรื่องอื่นๆข้าไม่ทราบพรุ่งนี้พวกระวังตัวไปตามสถานการณ์ก็แล้วกัน วันต่อมามู่ซือวิไปตามที่อยู่ที่เขียนไว้บนบัตรเชิญถึงได้พบว่าฮูหยินฐานฮูหยินของโม่หงป๋อผู้บัญชาการศาลต้าหลี่ไม่ได้รับรองพวกเขาที่จวนตนเองแต่กลับไปที่โรงอุปรากรสอง ฮูหยินฐานผู้นี้ช่างเป็นน้ำกลิ้งบนใบบอนมู่ซือวิเอ่ยพลางมองโรงอุปรากรเบื้องหน้านาง เหตุใดจึงกล่าวเช่นนั้นเจ้าคะจือซู่เอ่ยถาม นางนัดหมายที่โรงอุปรากรแทนที่จะเป็นจวนของนางเอง เพียงเพื่อให้ฮูหยินผู้มาใหม่รู้สึกผ่อนคลายในโรงอุปรากรมีลูกค้ามากมายหากรู้สึกอึดอัดใจก็สามารถหาข้ออ้างออกไปเดินเล่นรอบๆได้เช่นนี้จะทำให้คลายความอึดอัดลง เช่นนั้นดูเหมือนฮูหยินฐานผู้นี้จะผูกมิตรได้ง่ายนะเจ้ากะจีเยเวียนเอ่ย ผู้ใดจะรู้ได้เล่า นางเป็นฮูหยินของผู้บัญชาการศาลต้าหลี่ขุนนางขั้นสามพวกเราฮูหยินของผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหลายล้วนต้องสนับสนุนนางหากนางผูกมิตรได้ง่าย เช่นนั้นทุกคนคงผ่อนคลายได้มากขึ้น แต่หากไม่เป็นอย่างที่คิดก็ไม่มีอันใดให้ต้องหวาดกลัว ในโรงอุปรากรฮูหยินทั้งหลายต่างเดินแวะเวียนมาคำนับฮูหยินผู้สูงศักดิ์ไม่ขาดสาย ทุกท่านไม่ต้องมาพิธีรีบนั่งลงเถิดฮูหยินฐานยิ้มบาง หาหะ ทุกคนกล่าวขอบคุณจากนั้นจึงหาที่นั่งลง ในตอนนี้เองมู่ซือวิพาลู่จืออวินเดินเข้าไป ทันทีที่ผ่านประตูเข้าไปสายตาคู่หนึ่งก็จับจ้องมาที่พวกนางทันที เทพธิดาน้อยผู้นี้มาจากที่ใดกันเหตุใดจึงเติบใหญ่ด้วยหน้าตาเช่นนี้สตรีนางหนึ่งเอ่ยขึ้นอย่างไม่ใส่ใจนัก เดิมทีรูปโฉมของลู่จืออวินก็เลิศล้ำมาตลอด โดยเฉพาะวันนี้ที่นางแต่งกายพิถีพิถันเป็นพิเศษใบหน้าเล็กๆแสนประณีตกับชุดกระโปรงสีสว่างทำให้คนสวมใส่ราวกับเป็นเทพธิดาตัวน้อยผู้ลงจากสวงสวรรค์มาเยี่ยมชมโลกมนุษย์ แม้ต้องเผชิญกับสายตาพินิจพิเคราะห์ของคนมากมายเพียงนี้มู่ซือวิกลับไม่แสดงท่าทีอ่อนแอแม้แต่น้อยเอื้อนเอ่ยเสียงหวานใสว่าคันวาฮูหยินทุกท่าน น้องสาวท่านนี้คือภรรยาใต้เท้าลู่กระมัง ฮูหยินฐานมองมู่ซือวิจากนั้นสายตาของนางก็หยุดอยู่ที่ลู่จืออวินใบหน้าเล็กๆนั่นคล้ายคลึงกับใต้เท้าลู่ยิ่งนักเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้จัก เรียนฮูหยิน สามีของข้าแซ่ลู่นี่คือบุตรสาวของข้าจืออวินมู่ซือวิเอ่ยวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้พบกับพี่หญิงทุกท่านข้าน้อยได้เตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆมาได้โปรดรับไว้ด้วย ของขวัญที่มู่ซือวิเตรียมมาไม่ใช่ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแต่เป็นจี้หยกที่เตรียมมาให้แต่ละคนจี้หยกนี้ราคาราวห้าสิบตำลึงเงิน แน่นอนว่าจี้หยกที่ฮูหยินฐานได้รับย่อมแตกต่างจากผู้อื่นราคาราวสามร้อยตำลึงเงิน ปกติแล้วสตรีจวนหลังทั่วไปจะได้รับเบี้ยเลี้ยงเพียง สิบถึงยี่สิบ ตำลึงเงินในแต่ละเดือนสำหรับผู้มีสถานะเช่นฮูหยินฐานซึ่งมีสินเดิมเป็นกิจการแน่นอนว่านางย่อมไม่ขาดเงินทว่าสำหรับสตรีส่วนใหญ่หากสามีมีขั้นขุนนางต่ำและมาจากพื้นเพธรรมดาสามัญจี้หยกนี้นับว่าเป็นของขวัญชั้นเลิศ นอกจากฮูหยินฐานแล้วยังมีฮูหยินรองผู้บัญชาการแห่งศาลต้าหลี่อีกผู้หนึ่งมู่ซือวิเตรียมจี้หยกราวหนึ่งร้อยตำลึงไว้ให้ฮูหยินหลงผู้นี้ เดิมที่ศาลต้าหลี่มีรองผู้บัญชาการสองท่านหนึ่งคือใต้เท้าหลินผู้บังคับบัญชาของลูอี้เสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่มทั้งยังอยู่ลำพังมาตลอดโดยไม่ได้แต่งงาน ดังนั้นท่ามกลางฮูหยินยี่สิบกว่าคนในที่นี้นอกจากฮูหยินฐานและฮูหยินหลงแล้ว มู่ซือวี่และฮูหยินผู้ตัดสินคดีอีกไม่กี่คนมีสถานะสูงสักกว่าผู้อื่น ข้าได้ยินมานานแล้วว่าฮูหยินลู่เป็นผู้ทำการค้าเข้ากันได้ดีกับทุกคน วันนี้ได้พบแล้วข่าวลือนั้นคงเป็นความจริงแน่แท้ฮูหยินหลงเอ่ยอย่างไม่ยี่หระวันนี้มีพี่หญิงน้องหญิงเพิ่มขึ้นมาอีกคน ภายหน้าพวกเราคงครึกครื้นแน่แล้ว มู่ซือวิยิ้มบางๆข้าน้อยขลาดเขลาไม่ควรได้รับคำชมเช่นนี้หากเอ่ยถึงเรื่องที่เข้าได้กับทุกฝ่ายเกรงว่ามิอาจเทียบได้กับฮูหยินหลงที่รับภาระหน้าที่ของตระกูลตั้งแต่เพียงสิบขวบชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือ ส่วนความครึกครื้นนั้นมีพี่หญิงน้องหญิงมากมายเพียงนี้ย่อมต้องครื้นเครงอย่างแน่นอน รีบนั่งลงเถอะฮูหยินฐานเอ่ยขึ้นลำบากเจ้าเตรียมของขวัญมาแล้ว ในเมื่อเป็นความใส่ใจของเจ้า พวกเราย่อมรับไว้ทว่าภายหน้าอย่าได้จับจ่ายใช้เงินอีกเลย พวกเราเพียงแค่สังสรรค์กันในหมู่ฮูหยินจวนหลังปกติมักจะมารวมตัวกันเพียงเพื่อฆ่าเวลา เจ้ามานั่งตรงนี้เถอะนี่คือฮูหยินใต้เท้าเจีย หนึ่ง ปิ้งเฟินคือวุ้นจากพืชชนิดหนึ่งนุ่มเด้งคล้ายเยลลี่ สอง โรงอุปรากรเป็นสถานที่จัดการแสดงละครเพลงในที่นี้เป็นการแสดงละครเพลงแบบจีน ไม่ใช่แบบตะวันตก ช่อง Tam Jai To Day บทที่ห้าร้อยสองเผชิญหน้ากับหน่วยลับครั้งแรก ฮูหยินของเจียเฉิงผิงดูเป็นสตรีที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้หน้าตาของนางธรรมดาทั่วไปแต่งกายเรียบง่ายไม่หวือหวา ข้างกายนางมีเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเด็กหญิงคนนั้นหน้าตางดงามมากทั้งยังมีใบหน้าที่ดูใสซื่อเช่นกันท่ามกลางสตรีที่งามสง่าในโรงอุปรากรมารดาและบุตรสาวคู่นี้ดูไม่ค่อยเข้ากับสถานที่นัก เมื่อฮูหยินฐานแนะนำนางนางยิ้มอย่างเอียงอายให้มู่ซือวี่ มู่ซือวี่ส่งรอยยิ้มเป็นมิตรกลับไปแล้วนั่งลงข้างสองแม่ลูกพร้อมกับลู่จืออวิน นี่ให้เจ้าเจียหลิงหลงส่งขนมชิ้นหนึ่งให้ลู่จืออวินอันนี้อร่อยเหลือเพียงชิ้นเดียวแล้วเดิมทีข้าเก็บไว้ให้เจ้าอ้วนน้อยข้างบ้าน แต่ตอนนี้มอบให้เจ้า ขอบคุณลู่จืออวินส่งยิ้มหวานให้เจียหลิงหลง หน้าตาของเจ้างดงามยิ่งนัก เจียหลิงหลงหน้าแดงขึ้นมา นางมองลู่จืออวินด้วยสายตาอิจฉา ลู่จืออวินเอ่ยขึ้น เจ้าก็น่ามองเช่นกันข้าชื่อลู่จืออวินเจ้าชื่ออะไรหรือ เจียหลิงหลงยิ้มอย่างเขินอาย ข้าชื่อเจียหลิงหลง เวลาเจ้ายิ้มมีลักยิ้มด้วย ลู่จืออวินจับหน้าเล็กๆของตน ข้าก็มี ดูเหมือนพวกเราเหมาะจะเป็นสหายกันมาก สายตาของเจียหลิงหลงเปล่งประกายขึ้นมา จู่ๆนางก็มีน้องสาวที่หน้าตางดงามเพียงนี้เป็นสหายช่างน่ายินดียิ่ง มู่ซือวิเห็นลู่จืออวินมีสหายใหม่รวดเร็วเพียงนี้ก็รู้สึกดีใจนางและฮูหยินเจียสบตาแล้วยิ้มให้กัน การแสดงบนเวทีน่าตื่นตาตื่นใจไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชอบฟังงิ้วหรือไม่ชอบฟังงิ้วล้วนจ้องมองไปบนเวทีด้วยใจจดจ่อ ห้องของพวกนางอยู่บนชั้นสองอีกทั้งยังเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดสามารถรับรองคนได้ สามสิบถึงสี่สิบ คน ขณะที่พวกนางฟังงิ้วอยู่นั้นมีคนงานเดินไปเดินมาครั้งแล้วครั้งเล่ามู่ซือวิ่งเงยหน้ามองพบว่าพวกเขากำลังเติมน้ำชาขนมและผลไม้อบแห้งไม่มีผู้ใดสนใจพวกเขามากนัก ทันใดนั้นเองจู่ๆคนกลุ่มหนึ่งก็หลั่งไหลเข้ามาในโรงอุปรากร ทุกคนหยุดอย่าขยับชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำแสดงแผ่นป้ายให้ทุกคนดูหน่วยลับกำลังตรวจสอบคดีผู้ใดกล้าขยับเขยื้อนจะถูกฆ่าโดยมิละเว้น คนมากๆหลั่งไหลเข้ามาในโรงอุปรากร พวกเขาล้วนสวมใส่เสื้อคลุมและเครื่องแต่งกายเช่นเดียวกัน ท่ามกลางคนเหล่านั้นชายหนุ่มสวมหน้ากากคนหนึ่งค่อยๆเดินเข้ามา หน่วยลับฮูหยินหลงเอ่ยขึ้น พวกเรามาเจอพวกเขาสืบคดีได้อย่างไร หากเอ่ยถึงกรมที่รับผิดชอบตรวจสอบคดีแน่นอนว่าเป็นกรมอาญาสำนักตรวจการและศาลต้าหลี่ หน่วยลับไม่ขึ้นตรงต่อสามหน่วยงานดังกล่าว แต่รับคำสั่งจากฮ่องเต้เพียงผู้เดียวพวกเขารับผิดชอบดูแลคดีลึกลับแปลกประหลาดแน่นอนว่าขอบเขตหน้าที่ของพวกเขากว้างขวางเป็นอย่างมากนอกจากในราชสำนักแล้วความแค้นและข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้นในยุทธภพหน่วยลับสามารถเข้าไปแทรกแซงได้ หน่วยลับและศาลต้าหลี่แต่ไหนแต่ไรก็มีได้ปรองดองกัน ก่อนหน้านี้ข้าเคยได้ยินเรื่องหน่วยลับแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบมู่ซือวี่เอ่ยฮูหยินเจียผู้นั้นคือ นั่นคือใต้เท้าฉีฉีเซียวผู้บัญชาการของหน่วยลับรับคำสั่งโดยตรงจากฝ่าบาทฮูหยินเจียตอบ หน่วยลับตรวจสอบมาถึงชั้นบนอย่างรวดเร็ว ห้องปีกข้างทั้งหมดถูกครอบครัวขุนนางศาลต้าหลี่จับจองย่อมดึงดูดความสนใจของหน่วยลับเป็นธรรมดาผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งรายงานฉีเซียวที่กำลังเหลือบมองไปยังหน้าต่างชั้นสองแล้วสาวเท้าขึ้นมาชั้นบน ฉีเซียวขึ้นมาชั้นบนแล้วฮูหยินหลงมองฮูหยินฐานฮูหยินฐาน ตอนนี้จะทำอย่างไรดี ฮูหยินหลงผู้ที่เมื่อครู่นี้ไม่เห็นผู้อื่นอยู่ในสายตา ตอนนี้ราวกับถูกเข็มทิ่มแทงใบหน้างามประณีตของนางเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย ตระหนกไปใหญ่เขาตรวจสอบคดีเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราเล่าพวกเราเพียงแค่มาฟังงิ้วเท่านั้นฮูหยินฐานเอ่ยด้วยท่าทีสงบ ปังประตูเปิดออก ขายาวๆคู่หนึ่งก้าวเข้ามา มู่ซือวิหันหน้ากลับไปสบสายตากับคนผู้นั้น เป็นสายตาเยือกเย็นยิ่งนัก ชีเซียวเดินเข้ามาหาฮูหยินฐานฮูหยินฐาน ใต้เท้าฉีฮูหยินฐานยิ้มบางๆวันนี้โชคไม่ดีเสียจริง พวกเราพี่หญิงน้องหญิงไม่กี่คนมาที่นี่เพื่อฟังงิ้วกลับบังเอิญพบใต้เท้าฉีกำลังตรวจสอบคดีเสียได้ พวกเรากำลังค้นหาตัวไส้ศึกเกรงว่าต้องล่วงเกินฮูหยินทุกท่านแล้วชีเซียวเอ่ยอย่างสุขุมทุกคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้รวมถึงฮูหยินทุกท่านจะต้องถูกค้นตัว ท่านหมายความว่าอย่างไรฮูหยินหลงลุกขึ้นเอ่ยด้วยความโมโห ฮูฮูหยินหลงไม่ยินดีหรือรองผู้บัญชาการที่อยู่ข้างๆกล่าวใต้เท้าของพวกเราหมายความว่าเรื่องในวันนี้สำคัญอย่างใหญ่หลวง แม้แต่ฮูหยินทุกท่านก็ไม่อาจรอดพ้นการตรวจสอบไปได้ มู่ซือวิมองออกไปข้างนอก ลูกค้าชั้นหนึ่งล้วนถูกหน่วยลับควบคุมตัวและตรวจค้นแล้ว หลังจากตรวจค้นแล้วพวกเขาก็ยังคงไม่ได้รับอนุญาตให้จากไปเพราะต้องตอบคำถามอีกมากมายและต้องตรวจค้นร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง แม้กระทั่งสตรียังไม่ได้รับการยกเว้นล้วนถูกหน่วยลับตรวจค้นหมดทั้งสิ้น มู่ซือวิขมวดคิ้ว หน่วยลับนี่สมคำร่ำลือจริงๆการดำรงอยู่ของพวกเขาทำให้คนไม่พึงพอใจ ใต้เท้าฉีพวกเราที่นี่ล้วนเป็นสตรีธรรมดาหากท่านอยากตรวจค้นร่างกายของพวกเราลองไปถามสามีพวกเราดูว่ายินยอมหรือไม่ฮูหยินฐานเอ่ยอย่างเฉียบคม ไม่ผิดฮูหยินหลงเอ่ยพ้องต้องกัน มู่ซือวิเอ่ยขึ้นใต้เท้าท่านนี้หากท่านต้องการตรวจสอบไส้ศึกแน่นอนว่าพวกเราย่อมให้ความร่วมมือทว่าพวกท่านไม่มีสตรีในหน่วยลับเลยหรือ ในเมื่อไม่ต้องการให้ความร่วมมือเช่นนั้นก็นำตัวกลับไปหน่วยลับทั้งหมดฉีเซียวเอ่ยเสียงเรียบ เจ้าคนแซ่ฉีก่อนที่ฮูหยินอารมณ์ร้อนผู้หนึ่งจะได้กล่าวจบดาบเล่มหนึ่งก็จ่อเข้าที่คอนาง รองผู้บัญชาการเอ่ยอย่างเยือกเย็นแม้กระทั่งสามีบ้านพวกเจ้ายังไม่กล้าตะโกนใส่ผู้บัญชาการของเรา เจ้าเป็นผู้ใดถึงกล้ามาเรียกชื่อใต้เท้า ข้างล่างเกิดเสียงต่อสู้กันขึ้น ที่แท้ระหว่างค้นตัวคนจนพบสิ่งของน่าสงสัย เมื่อเห็นว่าไม่อาจหลบซ่อนอีกต่อไปเขาจึงคิดจะสังหารคนของหน่วยลับและวิ่งหนี ในตอนนี้เองสาวใช้คนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นซัดอาวุธลับไปที่ฉีเซียว นั่นคือลูกดอก ฉีเซียวยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่ขยับเขยื้อนเมื่อลูกดอกใกล้จะถึงตัวเขาก็เอื้อมมือออกมาคว้ามันเอาไว้ เมื่อสาวใช้ผู้นั้นเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนางพลันคว้ามู่ซือวิที่อยู่ข้างๆและจ่อกริดเข้าที่คอ ท่านแม่ลู่จืออวินร้องเรียกคิดจะกระโจนเข้าไปหา ทว่าฮูหยินเจียคว้านางเอาไว้และกอดนางในอ้อมแขนแนบแน่นอย่าเข้าไป เจ้าคนแซ่ฉีเจ้าปล่อยข้าไปมิเช่นนั้นข้าจะฆ่านางทิ้ง เสียงของสาวใช้นางนั้นกลายเป็นเสียงของบุรุษ มู่ซือวิที่ถูกจับเป็นตัวประกันมองฉีเซียวที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ฉีเซียวนิ่งมองฉากนี้ด้วยสายตาเย็นชา ใต้เท้าฉีนั่นคือฮูหยินของลู่อี้ผู้ตัดสินคดีศาลต้าหลี่ใต้เท้าลู่เป็นที่โปรดปรานของสวรรค์ท่านมิอาจละเลยนางได้ฮูหยินฐานที่อยู่ข้างๆเอ่ยอย่างกระวนกระวาย ผู้อื่นในห้องล้วนจับจ้องฉากนี้อย่างตื่นตระหนก พวกนางถอยหลังกลับไปสองสามก้าวมองไส้ศึกผู้ที่ไม่รู้ว่าปะปนอยู่ในหมู่พวกนางตั้งแต่เมื่อไหร่ ภารกิจข้าคือจับไส้ศึก ส่วนฮูหยินลู่ที่โชคดีไม่มากพอถูกไส้ศึกฆ่าตายใต้เท้าลู่ควรตำหนิไส้ศึกถึงจะถูกฆ่าจากทรมานคนร้ายและแก้แค้นแทนเขาให้เอง นี่หมายความว่านางจะตายหรือไม่ละเกี่ยวอันใดกับข้าข้าสนเพียงทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงเท่านั้นขอเพียงภารกิจที่ได้รับมอบหมายสำเร็จความเป็นความตายของผู้อื่นไม่ได้อยู่ในหัวเลยสักนิด เย็นชายิ่งนัก โชคดีที่มู่ซือวิไม่คิดพึ่งพาคนผู้นี้ตั้งแต่แรก นางก้มหน้าลงกัดมือไส้ศึกผู้นั้น อาร์คไส้ศึกผู้นั้นร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดมือที่ถือกริชคลายลง ฉึกกริชเล่มหนึ่งพุ่งเข้าไปในดวงตาของเขา อาร์คเลือดพุ่งกระฉูดจากดวงตาของไส้ศึกคนดังกล่าวเขาถอยหลังกลับไปสองสามก้าวขณะที่เขากำลังจะตกจากชั้นสองก็คว้ามู่ซือวิที่อยู่ไม่ไกลเอาไว้ด้วย ทั้งสองหล่นลงจากหน้าต่างร่วงลงไปชั้นล่าง อีกฝ่ายตั้งใจไว้แล้วว่าหากต้องตายก็จะลากใครสักคนไปตายพร้อมกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ